สวัสดีจ้า วันนี้พี่มารีวิว ช้างม้าวัวควายหลากสี โอ้โห นี่สีสันเยอะแยะมากมายเลย เรามาดูกันเลยทีละตัวดีกว่า buffalo ควาย ควายตัวนี้สีอะไรเอ่ย สีเหลือง yellow สีเหลือง ต่อมา pink สีชมพู pink สีชมพู โอ้โห ตัวนี้สีเหมือนนมเย็นน่ากินมากเลย Orange สีส้ม Orange สีส้ม แหมมีควายแล้วก็ต้องมีวัวละสิ นี่วัวตัวนี้ร้องมอมอเหมือนกันไหมนะ Green สีเขียว โอ้ ตัวนี้เป็นเสียงดนตรี อ้าว น้องหมาก็มา dog สุนัข โอ้ เห่าด้วย dog สุนัข fish ปลา อ้าว น้องปลาไม่ติด น้องปลาเป็นอะไรนะ อ้าว ติดแล้ว fish ปลา dinosaur ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก horse ม้า horse ม้า elephant ช้าง bye bye แล้วเจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ